2,000 ปีที่รอคอย AI ไขความลับม้วนกระดาษโบราณจากเถ้าภูเขาไฟวิสุเวียส นี่คือม้วนกระดาษโบราณจากเฮอร์คิวเลเนียม อายุกว่า 2,000 ปี ไหม้เกรียมเปราะบางแต่เบาๆก็อาจสลาย แต่แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็มาถึง ด้วยเทคโนโลยี AI สุดล้ำ สแกนทะลวง เอ็กซเรย์เจาะลึก ตรวจจับหมึกคาร์บอนที่มนุษย์ไม่เคยเห็น ซ่อนอยู่ภายใต้เถ้าถ่านมานานนับศตวรรษ และแล้วข้อความแรกก็ปรากฏ ภาษากรีกโบราณ คำว่า ไดอะโทเพ ความสับสน ความวุ่นวาย หรือความขยะแขยง จากเมืองเฮอร์คิวเลเนียม นครที่สาบสูญ ถูกลาวาและเถ้าภูเขาไฟวิสุเวียสกลืนกินในปี ค.ศ. 79 นี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ วิทยาศาสตร์ ผนึกกำลังประวัติศาสตร์ เพื่อปลดล็อกความลับที่ฝังลึก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เปิดประตูสู่อดีต แห่งขุมความรู้ที่เปี่ยมด้วยเรื่องราวน่าทึ่งไปกับเรา